สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง รู้ว่าเสี่ยงแต่ขอลอง เส้นทางสายสีส้มยังลื่นไหล พระรองยังห้ามเลี้ยว เก๋าๆอย่างเพื่อไทยรู้ดี ผลเลือกตั้งคะแนนมาแค่อันดับสอง ถึงแม้แต้มจะไม่ขาด แต่พรรคก้าวไกลก็มีความชอบธรรมในการจัดขั้วจัดตั้งรัฐบาล ยูเทิร์นชิ่งหนีไม่ได้ ต้องไหลตามตั้งแต่แคนดิเดตผู้นำ แกนนำพรรคไปยันผู้นำจิตวิญญาณอย่างทักษิณชินวัตร อดีตนายกส่งเสียงเชียร์พรรคก้าวไกล พร้อมหนุนทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่สามสิบ ไม่แปลกชั่วโมงนี้ จึงมีแต่ฉากชื่นมื่นของว่าที่พรรคร่วมรัฐบาล ไล่ตั้งแต่การนัดล้อมวงคุยกันเป็นทางการรอบแรก ที่ร้านอาหารกลางกรุง ตัวแทนแกนนำแต่ละพรรคแพ็คมือคล้องแขนร่วมกัน จนล่าสุดตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกัน พร้อมหน้าพร้อมตา แถมดึงเสียงพรรคเล็กมาเติมอีกสองค่าย จากพรรคพลังสังคมใหม่ และพรรคไทยรวมพลัง รวมเป็นรัฐบาลแปดพรรคจากสามร้อยสิบเสียง ยอดพุ่งไปที่สามร้อยสิบสามแต้ม และพิธีกรรมสำคัญขั้นต่อไป เตรียมเปิดเอกสารบันทึกความเข้าใจร่วมกัน หรือ เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ใช้ฤกษ์ดีวันครบรอบรัฐประหาร คสช เก้า ปีพอดิบพอดี เอ็ม โอ ยู ที่ขังระดับหนึ่ง แม้ยังต้องติดตามตอนต่อไป จะมีการพลิกฉีกสัญญาหรือเปล่า เพราะกระแสวันนี้เท่าที่มีกระแสข่าว ยังมีข้อตกลงที่ยังไม่ลงตัว โฟกัสไปที่ปมมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ถึงที่สุดก้าวไกลจะยอมอ่อนลดโทนได้แค่ไหน อย่างไรก็ดีมาถึงตรงนี้พรรคก้าวไกลจัดว่าเขี้ยวพอสมควร รู้ไตมีด่านสกัดรออยู่อีกหลายช็อต และมีโอกาสติดล็อกสูง โดยเฉพาะด่านอรหันต์สองร้อยห้าสิบ สว ที่จะร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีในสภา แต่เมื่ออยู่บนเกณฑ์อำนาจ เล่นมาก็ต้องเล่นเกมกลับ ทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง ทางหนึ่งเพื่อไทยและพรรคร่วมฟอร์มทีม ตั้งคณะเจรจา ไปเดินสายล็อบบี้เคลียร์ทำความเข้าใจกับสว แต่อีกทางหนึ่งประกาศเดินหน้าตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสาม เสียง ก็เท่ากับโยนแรงกดดันไปที่ สองร้อยห้าสิบ สว เดินเกมปลุกกระแส คู่ขนานบรรดาแนวร่วมออกมาเรียกร้อง สวให้เคารพเสียงประชาชน จุดไฟสีส้มลุกโชนเวลานี้ แน่นอนดูตามรูปการก็น่าจะเริ่มเข้าเขาเข้าทาง สวหลายรายเริ่มพลิกท่าที เช็คเสียงพร้อมโหวตหนุนพิธากว่าสิบเสียงแล้ว และยังไม่รวมสวที่ท่าทียังลังเลรออ่านสัญญาณอีกล็อตใหญ่ มาถึงตรงนี้ทีมยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลก็ยังต้องประเมินความเสี่ยงไว้ทุกฉากทัศน์ โดยไล่เลียงด่านสกัดตั้งแต่ห้วงเวลา หกสิบ วันอันตรายที่กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการต้นเดือนกรกฎาคมนี้มีโอกาสเปิดปรากฏการณ์สอยหั่นยอดสส ทั้งใบเหลืองใบแดงใบส้มใบดำ ไปจนกระทั่งปมหุ้นไอทีวีของพิธาก็จ่อเข้ามามีโอกาสถูกตัดสิทธิ์ disqualify เลือกตั้งและอาจกระทบไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สสก้าวไกล ที่พิธาลงนามรับรองสมัครอ่านเกมผู้คุมด่านความมั่นคง ไม่ปล่อยของแรงระดับเขย่าโครงสร้างประเทศผ่านทางง่ายอยู่แล้ว และวันนี้ก็เริ่มมีสัญญาณขวางชัดเจน ทั้งพรรคภูมิใจไทยออกแถลงการไม่สามารถร่วมกับพรรคการเมืองที่แตะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือขุมข่ายฝ่ายต้านดาหน้าออกมาขู่จ้องเล่นงานพรรคที่ล่มหัวจมท้ายกับค่ายสีส้มวันนี้ก็เลยมีเซียนการเมืองน้อยใหญ่นักวิชาการหมอดูหมอเดาทางการเมืองมโนฉากทัศน์กันต่อไว้ในเกมช็อตต่อไป ทั้งสูตรเพื่อไทยอาจเป็นตัวเลือกฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลแทนถ้าก้าวไกลติดล็อก ตามสูตรการเมืองเฉดสียอมเปิดทางใช้บริการสีแดงให้เครือข่ายเพื่อไทยมา control เด็กสีส้มกระทั่งหักมุมพลิกขั้วกันไปเลย กรณีก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้จริงๆในจังหวะที่มีเหตุผลอ้างได้ เป็นไฟบังคับให้เพื่อไทยได้เล่นบทแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทน ถึงเวลานั้นสูตรเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐจะถูกยกขึ้นมาพูดอีกครั้ง กับข้ออ้างต้องอาศัยบารมีลุงบ้านป่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ช่วยโน้มน้าวดึงเสียงสวมาหนุน ผ่าทางตันไม่ให้ประเทศไทยเข้าสู่สุญญากาศอำนาจ หรือแม้กระทั่งสู่ที่เรียกว่ามโนไปกันใหญ่ อย่างพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจับมือตั้งรัฐบาลดีดพรรคเพื่อไทยทิ้งก็ยังอยู่ในความคิดผู้ถือดุลอำนาจ แม้หลายฝ่ายประเมินแล้วเป็นสมการปลุกความขัดแย้งอีกรอบแต่การเมืองคือเรื่องของกลเกมและการช่วงชิงของจริงที่พิธาและทีมก้าวไกลเรียนรู้และเข้าใจดี ถึงได้ประกาศได้ประเมินความเสี่ยงวางหมากแก้เกมไว้แล้ว จึงต้องจับตาถึงที่สุดทัพแห่งค่ายสีส้มจะฝ่าด่านสกัดไปถึงฝันได้หรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ